ริวารประการ
อ้าวขออนุญาตนะครับเด้อ ครับ พิธีทั้งนี้ถือว่าเขาเสร็จสิ้นไปแล้วครับเนาะทั้ง ทั้งศูนย์ทั้งตลาดกลางครับ ก็เหลืออีกพิธีหนึ่งก็คือเขามีการขบวนแห่ ครับ ก็ประมาณจักแปดโมงครึ่งนะครับเด้อยางซ่า เดี๋ยวมาโฮมกันอยู่เนี่ยครับอยู่มองตลาดกลางแล้วนี่ เพื่อจะทำขบวนแห่ครับเพราะว่าจะมีกองยาวมาแห่น้ำ นะครับเนาะครับเตรียมมาฟอนมาแห่กันนะครับหลายๆครับญาติพี่มาเขาก็ต้องแห่มาถึงกุศลนะครับเนาะครับฉะนั้นครับ เอาผู้บ้านผู้เพื่อนกับเขาว่านะครับเป็นไงนะครับเด้อ